สวัสดีค่ะ ชื่อมาลาตีชวนะ ชื่อเล่นชื่อกวาง AtomAct เบอร์ห้า เกิดวันที่เก้าธันวาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี น้ำหนัก สี่สิบเก้า สูง หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วก็กำลังศึกษาอยู่ที่ North College บริหารธุรกิจการจัดการ สิ่งที่ชอบคือธรรมชาติทั่วไปค่ะ แล้วก็ผู้หญิงที่ชอบ นิสัยดี แล้วก็นิสัยร่าเริงเฮฮา คติประจำใจก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ความสามารถพิเศษก็ร้องเพลงค่ะ จะร้องเพลงเพลงเจ้าหญิง เริ่มเลยเนาะ ร้องนะ <laughs> ขอให้ค่ำคืนนี้มีแต่เราอยู่เคียงใต้แสงดาว และมีความรักให้กันและกันให้เธอเป็นดังเจ้าหญิงในใจฉัน และจะมีเธอเท่านั้นที่มีค่าสูงเกินกว่าแล้ว